สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนครับทุกวันพฤหัสบดีทางทบ5แห่งนี้ครับ
กับรายการดีๆ ONo Show
โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับทำงานมานานมาวันนี้เราแฟนคลับของเราเยอะมากเลยทีเดียว
ครับ ทำงานมาร่วม 20ปีนะครับไม่เคยมีเสียงกรี๊ดดังขนาดนี้มาก่อนเลย
ครับ
ก็รู้สึกภูมิใจมาก
ครับ
แต่เลี้ยวไปเลี้ยวมาอีกทีหนึ่งมันมีฝ่ายที่เป็นแฟนคลับประจำที่เป็นกลุ่มน้อยนิดคืออายุเหลือกันอีกน้อยนิด นะครับ กับอีกฝ่ายหนึ่งซึ่งเป็นแฟนคลับที่อายุน้อยจริงๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นคำนวณแล้วไม่ใช่พวกเราแน่เขาไม่ได้กรี๊ดพวกเราแน่นอน
เอาไม่ได้กินให้เรากินให้ใครครับ
ก็ต้องเป็นกรี๊ดให้กับหนุ่มหล่อสองคนที่จะมาประจำรายการเราวันนี้พบกับเขาเลยดีกว่าน้องตุ้ยน้อง Boy ครับ
สวัสดีอาจารย์โอกับอาจารย์โน่นะครับสวัสดีครับ
โอ้โห สองคนนี่เอง
ตอนนี้ผมคิดว่าลูกศิษย์ล้างครูได้แล้วล่ะครับ
โอ้โห จริงๆแล้วสองคนเนี้ยโอ้โหเราเห็นหน้ากันมานานนะครับทั้ง Boy ทั้งตุ้ยโอ้โหนี่ก็แป๊บๆเนี่ยอยู่กี่ปีแล้วครับเข้าวงการมากี่ปีแล้วตุ้ย
ของตุ้ยเหรอ
ของผม3ครับ
4 ปีกว่าๆครับ 4
4
4 ปี
ปี
ปีครับ
4 ปีกว่าแล้วนะครับคืออยู่มาเนี่ย3
กว่า
ปี4 ปีเนี่ยแต่ว่าทั้งคู่ประสบการณ์เยอะเล่นละครมากี่เรื่องแล้ว
ผมก็ประมาณ7ครับถ้ารวมหนังด้วยรวมซิทคอมก็ประมาณ7ครับ
ของผมประมาณ9เรื่องครับ
ก็ไม่น้อยนะครับมีทั้งละครมีทั้งหนังใหญ่มีทั้งเพลง
เห็นไหม เพลงกี่อัลบั้ม
โอ้โหอัลบั้มกี่เพลงละ
อัลบั้มก็สองอัลบั้มครับ
2 อัลบั้มแล้ว
ครับผมครับ
ก็7ครับ7
โอ้ยอย่างนี้ก็พี่7อัลบั้มก็
7
ครับ
เพลงดังหมดเลยครับ
ไม่มีเลย
ไม่เหมือนผมที่เข้าแก๊งไหนหัวหน้าตายหมด คนขี้เหงาคีตาปิดอ่ะ
เจ๊งอ่ะเจ๊งเลยอ่ะ
คีตาปิดเลยอ่ะ
เป็นไง
ไม่พอยังไม่พอใจก๊อปเอาไปตาละลานี่รู้สึกเห็นบอกจะปิดอีกแล้ว
อีกแล้ว
บ้านที่เขากำลังแอบซุ่มทำอัลบั้มใหม่
อ๋อทำใหม่มีใหม่อยู่
เขาออกมา2อัลบั้มแล้วเพลงเขาก็ดัง
แล้ว ของพี่โอมีสัก
ของพี่โอ
ของผมนี่นะครับก็มีอัลบั้มจะมีอัลบั้มเป็นของตัวเอง
อัลบั้มฮะ
อัลบั้มอะไรครับเพลง
เขาจ่ายตังค์มาแล้วด้วย
อะไรครับ
แว่นตาวิเศษ
แว่นวิเศษ
เพลงเหรอครับเพลงหรือชื่ออัลบั้ม
ได้ตังค์แล้วแต่ว่าไม่ได้ร้อง
แว่นวิเศษวิเศษนักหนาใครเจอเอามารีบคว้ามาใส่มาวันหนึ่งค่อยเจอแว่นตาเจอแว่นตาแล้วผู้ใดตกไว้เอ้ยนี่มีจริงๆนะเนี่ย
ร้องฟังมา จริงจริง
มีจริงอ่ะ
ไอ้ที่ มันเป็นแว่นที่ใส่แล้วมันเห็นคนทะลุปุโปร่งหมดแว่นวิเศษ
แว่นวิเศษ ยี่ห้อนีโน่นี่แหละ
อ๋อ ที่ขา
บายแม็กลี่ไปซื้อเลย
ผมได้นะพี่นะ
นั่นไง
ใส่แล้วเห็นหมดเลยยกทรงยกทรงเห็นหมด
จะดีครับ
ขอสักอันได้ไหมเหมือนเจ้าของนี่แหละ
อันนั้นที่ใส่นีโน่เห็นพ่อไอโอถอดให้
ขอสักอัน
ผมจะบอกว่าวันนี้ผมไม่ได้มากันแค่ตุ้ย Boy นะฮะ ผมยังมีน้องชายสุดหล่ออีกหนึ่งคนเป็นน้องใหม่เอฟ
คือแรกๆตอนเราสองคนมาก็ทำพวกพี่หมองแล้วนี่จะเอาน้องมาให้พวกพี่เป็นหมาไง
มันก็ไม่ขนาดนั้นแต่เขาเรียกว่าเอามาให้พี่ๆเสี่ยมสอน
เสียมสอน
แต่ถ้าเรานั้นรักใครหมดหัวใจเราคงจะต้องยอมเจ็บเพื่อให้เขาสุข
มีคนมาคอยดูแลคิวหรือมาดูแลหัวใจอะไรหรือยังครับ
โอ้ยยังเลยครับพี่
เรามีผู้จัดการสาว
อ่าฮะ
มาให้แม็กเลือก